กศน.ตำบลวังพง ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมี่ยม พลัส ประจำปีงบประมาณ 2566 กศน.ตำบลวังพง ตั้งอยู่ภายใต้พื้นที่การบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 หมู่บ้านด้วยกันดังนี้ หมู่ที่ 1 บ้านเบญจพาส หมู่ที่ 2 บ้านวังพง หมู่ที่ 3 บ้านวังยาว หมู่ที่ 4 บ้านหนองหอย หมู่ที่ 5 บ้านฝั่งท่า หมู่ที่ 6 บ้านท่ามะนาว และหมู่ที่ 7 บ้านแก่งกระทิง กศน.ตำบลวังพง ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวกัญญดินคิดควร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และมีบุคลากรในการขับเคลื่อนภารกิจงานกศน.ตำบลวังพง ประกอบด้วย 1. นางสาวนิตยาโพพิขุ ครูกศน.ตำบล 2. นางสาวอรพันธ์ทับทิมแดง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher 1.1 ด้านวิชาการ องค์ประกอบที่ 1.1.1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ DMIS สถานที่จัดการเรียนการสอนได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีอาคารที่เป็นสัดส่วนและเป็นเอกเทศ สภาพอาคารแข็งแรง เหมาะสม มั่นคง และปลอดภัย สถานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ประชาชนสามารถมาใช้บริการได้สะดวก มีระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ต มีวัสดุและครุภัณฑ์พื้นฐานเพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยเพียงพอต่อความต้องการ มีการให้บริการสื่ออุปกรณ์ หนังสือเรียน หนังสือพิมพ์ มีคอมพิวเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ พร้อมให้บริการกับผู้เรียนที่มาพบกลุ่มได้เข้ามาใช้บริการสืบค้นข้อมูล และประชาชนในพื้นที่ได้เข้ามาใช้บริการในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง มีผู้ใช้บริการเฉลี่ยต่อเดือนจำนวน 20 คน กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยเฉลี่ยต่อเดือนจำนวน 30 คน และเข้ารับบริการ 4 ศูนย์การเรียนรู้เฉลี่ยต่อเดือนจำนวน 20 คน กศน.ตำบลวังพง มีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการและจัดทำบันทึกรายงานผล เสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษารายงานผ่าน Facebook กศน.ตำบลวังพง องค์ประกอบ 1.1.2 ระดับความสำเร็จของการทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลวังพง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการการจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2565 เป็นปัจจุบัน และได้นำข้อมูลที่ได้มาจัดทำโครงการที่สามารถแก้ปัญหาความต้องการตามบริบทและความจำเป็นของชุมชน โดยจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและการดำเนินการตามกำหนด โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน พร้อมรายงานผลการจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการในระบบ DMIS เป็นปัจจุบัน และมีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบท ตามความต้องการและความสนใจของประชาชนในพื้นที่ สามารถพึ่งพาตนเองได้ ได้แก่การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และได้มีการประเมินผลการดำเนินโครงการทุกกิจกรรม นำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงและพัฒนาในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไป องค์ประกอบ 1.1.3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลวังพง มีจำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด มีจำนวนผู้เรียนเป็นไปตามเกณฑ์ดังนี้ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 19 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 48 คน รวมมีนักศึกษาจำนวน 67 คน องค์ประกอบที่ 1.1.4 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลวังพง มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน และได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยครูเป็นผู้ออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน เกี่ยวกับความพร้อมด้านความรู้พื้นฐาน และประสบการณ์เดิมที่มีอยู่ก่อน และจัดกลุ่มการเรียนตามแผนการลงทะเบียนเรียนตามหลักสูตร เพื่อจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และมีการจัดทำข้อมูล การลงทะเบียนของผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รายวิชาบังคับ รายวิชาเลือก และรายวิชาเลือกเสรี และได้แจ้งให้นักศึกษาทุกคนรับทราบในวันพบกลุ่ม ในการพบกลุ่มแต่ละสัปดาห์ จะให้นักศึกษาลงลายมือชื่อ และครูผู้สอนมีสมุดบัญชีลงเวลาปฏิบัติหน้าที่การสอนทุกครั้งที่มาพบกลุ่มในการจัดการเรียนการสอน กศน.ตำบลวังพง มีการจัดทำแผน จัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ และมีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย พร้อมบันทึกผลหลังการจัดการเรียนการสอน กศน.ตำบลวังพง มีนักศึกษาในความรับผิดชอบจำนวน 67 คน เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 52 คนที่เป็นร้อยละ 77 กศน.ตำบลวังพง มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ 83.33% ผู้เรียนกศน.ตำบลวังพงร้อยละ 90 ของผู้เรียนทั้งหมดมี Username และ Password ในการเข้าใช้การเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ และสื่อออนไลน์อื่น ๆ อย่างต่อเนื่อง และยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ออนไลน์ผ่านการประถมนิเทศ ด้วยระบบออนไลน์ บทเรียนออนไลน์ ทำใบงานแบบออนไลน์ผ่าน Google Form ทางเว็บไซต์ สื่อออนไลน์ต่างๆ กศน.ตำบลวังพง มีการช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ ทางไลน์ เฟซบุ๊ก และเยี่ยมบ้านอย่างสม่ำเสมอ และบันทึกรายงานการติดตามผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม ให้ผู้บริหารสถานศึกษาทราบ และร่วมกันแก้ปัญหา กศน.ตำบลวังพง ได้นำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับหน่วยงานภาคีเครือข่ายดังนี้ 1. โครงการฝึกอบรมเยาวชนสมาร์ทฮีโร่เพื่อลดอบายมุขในชุมชน จัดโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 มีวัตถุประสงค์เพื่อลดอบายมุขในชุมชนสร้างเครือข่ายแกนนำเยาวชนให้เป็นตัวแทนมีส่วนร่วมรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนของตนเอง 2. นำนักศึกษาเข้าร่วมรับฟังแนะแนวการศึกษาต่อจัดโดยวิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี เพื่อให้นักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาเข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้เข้ามานิเทศเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา 4. นำนักศึกษาเข้ากิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาร่วมกับเทศบาลตำบลเขาน้อย เพื่อนักศึกษาร่วมสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่มีมาแต่โบราณให้อยู่คงกับคนไทยตลอดไป 5. นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดร่วมกับอำเภอปราณบุรี เพื่อนักศึกษารู้และเห็นถึงความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติด และเกิดความตระหนักถึงภัยของยาเสพติด 6. นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทง ร่วมกับเทศบาลตำบลปราณบุรี เพื่อร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีลอยกระทง และ 7 นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับอำเภอปราณบุรี พัฒนาชายหาดวนอุทยานปราณบุรี กศน.ตำบลวังพง มีการประเมินผู้เรียนด้านความสามารถ ในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และคิดเป็นโดยให้ผู้เรียนทำโครงงาน เพื่อให้ผู้เรียนได้ทดลอง และพิสูจน์สิ่งต่างๆ ตามความถนัดและความสนใจ รู้จักการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ฝึกการคิดวิเคราะห์ และได้แสดงออกซึ่งความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลวังพงได้จัดทำโครงการกระถางรักโลก โดยนำวัสดุที่มีในท้องถิ่น คือขุยมะพร้าวมาผสมกับแป้งเปียกทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์และช่วยลดภาวะโลกร้อน กศน.ตำบลวังพง มีนักศึกษาที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม ได้แก่นางสาวภัทริดา สินพิสุทธิ์ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นแบบอย่างที่ดีด้านความซื่อสัตย์ มีน้ำใจต่อเพื่อน และช่วยเหลืองานครูอย่างสม่ำเสมอ มีความกตัญญูต่อบิดามารดา เป็นลูกที่ดีของบิดามารดา มีความประพฤติเรียบร้อย ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมกับกศน.ตำบลวังพง และกศน.อำเภอปราณบุรีอย่างต่อเนื่อง และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดสวดมนต์หมู่สรพัญญะ พระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะประเภททีม 5 คนของหน่วยงานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้รับรางวัลชมเชยระดับจังหวัด และเป็นคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาของกศน.อำเภอปราณบุรี องค์ประกอบที่ 1.1.5 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลวังพงที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง 4 ภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ที่จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานคิดเป็นร้อยละ100 องค์ประกอบที่ 1.1.6 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค กศน.ตำบลวังพงมีนักศึกษาผู้เข้าสอบปลายภาคทุกระดับในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 คิดเป็นร้อยละ 85% องค์ประกอบที่ 1.1.7 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ กศน.ตำบลวังพงมีผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 83.22% องค์ประกอบที่ 1.1.8 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบเท่ากับเป้าหมาย กศน.ตำบลวังพงมีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย และมีผลการดำเนินงานเกินเป้าหมายตามที่กำหนด องค์ประกอบที่ 1.1.9 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย กศน.ตำบลวังพงดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ความรู้ความสามารถ และทักษะในการประกอบอาชีพของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าสู่อาชีพ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้หรือไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ หรือพัฒนาอาชีพของตนเอง คิดเป็นร้อยละ 100% องค์ประกอบที่ 1.1.10 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบลวังพงกำหนดจำนวนค่าเป้าหมายตามแผนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านจำนวน 50 คน และสามารถดำเนินการได้จำนวน 54 คน คิดเป็นร้อยละ 108% โดยในแต่ละวันจะมีผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านณ กศน.ตำบลเฉลี่ย 1-2 คนต่อวัน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ กำหนดค่าเป้าหมายจำนวน 20 คน ดำเนินการได้ 25 คน คิดเป็นร้อยละ 125% กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลวังพง มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 1 แห่ง บ้านหนังสือชุมชนบ้านวังยาว กศน.ตำบลวังพงได้กำหนดจำนวนค่าเป้าหมายตามแผนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาดจำนวน 50 คน และสามารถดำเนินการได้จำนวน 52 คน คิดเป็นร้อยละ 104% กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ได้กำหนดค่าเป้าหมายตามแผนผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่จำนวน 50 คน และสามารถดำเนินการได้จำนวน 70 คน คิดเป็นร้อยละ 140% และมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวน 5 คน เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนดคิดเป็นร้อยละ 100% องค์ประกอบที่ 1.1.11 ความสำเร็จของการจัดโครงการ กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กศน.ตำบลวังพง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน บ้านวังยาวหมู่ที่ 3 ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งมีนางสาวสะอิ่งบัวเจียมใจ เป็นเจ้าของบ้าน และเป็นอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ซึ่งเป็นผู้ที่มีจิตอาสาเสียสละ จึงส่งผลต่อความสำเร็จมีผู้มาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 1.1.12 ระดับความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูกศน.ตำบลวังพง มีกระบวนการในการส่งเสริม สนับสนุนการจัดหรือร่วมจัดกิจกรรมของภาคีเครือข่าย โดยการเข้าร่วมประชุมสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับสภาพการดำเนินงาน การจัดหรือร่วมจัดการศึกษาเพื่อนำผลไปแก้ไขปัญหาพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความยั่งยืนในความสัมพันธ์ของภาคีเครือข่ายที่เข้าร่วมดำเนินการดังนี้ 1. เข้าร่วมประชุมวางแผนการดำเนินงานจัดกิจกรรมในพื้นที่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังพง 2. จัดกิจกรรมร่วมกับอำเภอปราณบุรี อำเภอเคลื่อนที่ หลักสูตรการทำอาหารขนมและศิลปะประดิษฐ์และส่งเสริมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านณศาลาอเนกประสงค์บ้านฝั่งท่า หมู่ที่ 5 ตำบลวังพง 3. จัดกิจกรรมร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล ได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟนให้กับผู้สูงอายุณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลวังพง 4. จัดกิจกรรมร่วมกับศูนย์การโรงเรียนการกำลังสำรอง ร่วมจัดเทศกาลวันดินโลก 5. ร่วมกิจกรรมกับอำเภอปราณบุรีทำจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ 6. ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดกระทง งานประเพณีลอยกระทง ร่วมกับเทศบาลปราณบุรี 7. เข้าร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้สด เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ หอประชุมอำเภอปราณบุรี 8. เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมอำเภอปราณบุรี และ 9 ได้มีการติดตามผลการนิเทศการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก องค์ประกอบที่ 1.1.13 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ครูกศน.ตำบลวังพง ได้ปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วนและงานที่รับมอบหมายดังนี้ 1. กศนว้าวผลการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ดีเด่น 2. โครงการจัดและส่งเสริม จัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตสมองและของผู้สูงอายุ 3. โครงการสนับสนุนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 4. โครงการพาน้องกลับมาเรียน 5. โครงการปักหมุดกศน 6. โครงการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา 7. โครงการสถานศึกษาปลอดภัย 8. โครงการสถานศึกษาที่นำหลักสูตรการป้องกันการทุจริตมาใช้ 9. โครงการสถานศึกษาไร้ถัง งานที่รับมอบหมายประกอบด้วย 1. งานทะเบียนผู้เรียน 2. งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. งานจัดการศึกษาต่อเนื่อง 4. งานการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย 5. งานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 6. โครงการสร้างเครือข่ายดิจิทัลระดับชุมชน 7. งานจิตอาสา 8. งานพัสดุ และ 9. การประเมินระดับการรู้หนังสือ ครูกศน.ตำบลวังพงมีการรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และมีทักษะเทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย ทันสมัยและน่าสนใจ และมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลวังพงมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีสภาพอาคารเรียนที่เป็นสัดส่วน มีความมั่นคงแข็งแรง และปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมที่สะอาด สวยงามทั้งภายในและภายนอก โดยยึดหลัก 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะสร้างนิสัยและสะดุดตา ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร มีพื้นที่ในการใช้สอยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เพียงพอ มีสื่อและอุปกรณ์เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ พร้อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต มีเครื่องขยายเสียง มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศ ตามบริบทของกศน.ที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตำบล ตามบริบทของพื้นที่ เป็นสถานที่ที่สามารถใช้ประโยชน์จากสื่อเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้รับบริการ ได้แก่สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นจุดเช็คอิน ที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ และมีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลวังพงมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่นดังนี้ ผลงานด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลวังพงได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 1 ระดับอำเภอ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องกระถางรักโลก ผลงานที่รับรางวัลระดับจังหวัด นักศึกษากศน.ตำบลวังพง ได้แก่ นางสาวภัทธิดา ศิลพิสุทธิ์ เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองเสนาะ ได้รับรางวัลชมเชย ผลงานด้านการศึกษาต่อเนื่อง ได้รับรางวัลระดับกลุ่มจังหวัด ในปีงบประมาณ 2564 กศน.ตำบลวังพง ได้ส่งผลิตภัณฑ์ภาพนูนต่ำเปเปอร์มาเช่จากกระดาษใยสับปะรดเข้าร่วมประกวด ได้รับรางวัลดีเด่นระดับจังหวัด และได้รางวัลรองชนะเลิศ ระดับกลุ่มสมุทรคีรี ในปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลวังพง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 2 ประเภทกลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าบริการ กศน.ดีเด่น ชื่อผลิตภัณฑ์ การทำสบู่จากสับปะรด ผลงานด้านการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่นางสาวสะอิ่งบุตรเจียมใจ ได้รับเกียรติบัตรระดับอำเภอ เป็นอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และเป็นนักอ่านยอดเยี่ยม กศน.ตำบลวังพงมีการปฏิบัติที่ดี Best Practice ที่มีการดำเนินงานระหว่าง 1-3 ปี กศน.ตำบลวังพงได้สำรวจความต้องการพื้นฐาน ด้านการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ทำการเกษตร และบางส่วนประกอบอาชีพรับจ้าง และอาชีพค้าขาย นอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ว่างงานมีความต้องการในการที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว การแปรรูปสับปะรดถือเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับความต้องการของชุมชน เนื่องจากมีผู้รู้ภูมิปัญญาในการแปรรูปสับปะรดในรูปแบบที่หลากหลาย ประกอบกับในพื้นที่ที่มีการปลูกสับปะรดเป็นจำนวนมาก จึงเล็งเห็นช่องทางในการเพิ่มรายได้ กศน.ตำบลวังพงได้เข้าไปต่อยอดพัฒนาส่งเสริม พัฒนาเป็นหลักสูตร การทำกระดาษจากใบสับปะรดมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น กล่องอเนกประสงค์ที่คั่นหนังสือ กล่องใส่กระดาษทิชชู่สมุดดอกไม้ แล้วก็ได้พัฒนาการทำภาพนูนต่ำจากกระดาษใยสับปะรดได้ออกแบบเป็นภาพเกี่ยวกับสถานที่สำคัญของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เช่น ภาพถ้ำพญานคร และหลวงปู่ทวด วัดห้วยมงคล และได้พัฒนาหลักสูตรสบู่สับปะรด โดยใช้ข้อมูลพื้นฐานในเรื่องสรรพคุณของสับปะรดมาคิดวิเคราะห์ จึงได้ข้อมูลสรรพคุณของสับปะรดในเรื่องของการบำรุงผิวให้มีสุขภาพดี และช่วยผลัดเซลล์ผิวให้กระจ่างใส จึงใช้จุดเด่นในเรื่องนี้มาผลิตเป็นสบู่สับปะรด และได้มีการเผยแพร่การจัดกิจกรรมในเพจ Facebook YouTube กศน.ตำบลวังพง และ OOCC อำเภอปราณบุรี กศน.ตำบลวังพงได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ระบบ Google Classroom บทเรียนออนไลน์ เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนที่มีความสามารถที่แตกต่างกันไปแต่ละบุคคล รวมถึงผู้เรียนที่มีปัญหาในการมาพบกลุ่ม การเรียนการสอนในแต่ละสัปดาห์ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยในรูปแบบ QR Code ในแต่ละโครงการ เพื่อเพิ่มทักษะในการเรียนรู้แก่ผู้เรียน และได้อบรมให้ความรู้เรื่องการขายผ่านสื่อออนไลน์ การขายออนไลน์ผ่าน OOCC อำเภอปราณบุรี ตามโครงการดิจิทัลชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ และช่วยเหลือให้ผู้เรียนสามารถขายสินค้าทางออนไลน์ได้ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลวังพงมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการประสานงานกับภาคีเครือข่าย เข้ามามีบทบาท และมีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการและพัฒนาการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ชุมชน มีเป้าหมายในการทำงานร่วมกันคือ การส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษานอกระบบ ทั้งที่เป็นการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งประกอบด้วยการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษาตามอัธยาศัย ในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนให้ประสบความสำเร็จ มีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย ผู้นำชุมชน วัด องค์การบริหารส่วนตำบลวังพง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังพง ธนาคารออมสิน อสม อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมวางแผนสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ความสำเร็จในการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรวังยาวพัฒนา โดยมีนางสาวซีอิงบัวเจียมใจเป็นประธานกลุ่ม ได้รับรางวัลดีเด่นระดับจังหวัด ชื่อผลิตภัณฑ์การทำเครื่องประดับจากเส้นใยสับปะรด ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ครูกศน.ตำบลวังพงได้ลงพื้นที่สำรวจความต้องการของชุมชน และพบว่าในพื้นที่ตำบลวังพง ชุมชนบ้านวังยาวหมู่ที่ 3 มีการปลูกสับปะรดเป็นจำนวนมาก และเป็นอาชีพหลักของประชาชน ครูกศน.ตำบลวังพงจึงได้ร่วมประชุมวางแผนการนำใบสับปะรดมาจัดทำเป็นเส้นใย โดยขั้นตอนแรกได้ดำเนินการนำใบสับปะรดมาทุบๆด้วยค้อนและของแข็ง เพื่อนำมาเป็นวัสดุอุปกรณ์ แต่ต้องใช้เวลาและได้เส้นใยที่ไม่สมบูรณ์ จึงร่วมกันคิดและวางแผนออกแบบนวัตกรรม ที่จะนำมาใช้ในการรีดใบสับปะรดที่ไม่ต้องทุบ จึงร่วมกันคิดออกแบบและกำหนดรูปแบบและประสานงานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นจากอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี ช่วยกันออกแบบนวัตกรรมเครื่องรีดเส้นใยสับปะรดที่สำเร็จสามารถใช้งานได้จริง เป็นนวัตกรรมเครื่องรีดเส้นใยสับปะรดที่ครูกศน.ตำบลวังพงร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวังยางพัฒนาร่วมกันคิดออกแบบสร้างนวัตกรรมขึ้นมาจนสำเร็จ และนำมาใช้งานในการรีดใบสับปะรด และนำใบสับปะรดที่รีดมาต่อยอดในการสร้างชิ้นงานและผลงาน ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวังยางพัฒนา เช่นการประดิษฐ์เป็นพวงกุญแจ สร้อยคอ สายคล้องแมสเป็นต้น ซึ่งชิ้นงานผลงานที่เกิดขึ้นมาจากนวัตกรรมเครื่องรีดเส้นใยสับปะรด ส่งผลให้เกิดรายได้ สร้างอาชีพ สร้างมูลค่าสินค้าให้กับประชาชนในชุมชนบ้านวังยาว กศน.ตำบลวังพง และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวังยาวพัฒนา ได้มีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ โดยมีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์ วางแผนตัดสินใจ ประเมินผล และชื่นชมในผลงานที่เกิดขึ้น จากการนำนวัตกรรมเครื่องรีดเส้นใยสับปะรด ที่มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ จากนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมาช่วยให้สามารถผลิตเส้นใยได้เป็นจำนวนมาก เส้นใยมีความเหนียวคงทนและเกิดความคุ้มค่า จึงได้รับการยอมรับจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับอนุญาตให้แสดงเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มฝช กระดาษใยสับปะรด และได้รับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรสำหรับพืชอาหาร มกส.9001 ถึง 25 ได้รับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรสำหรับพืชอาหาร กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กศน.ตำบลวังพง ขอจบการนำเสนอข้อมูลประเมินการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส สวัสดีค่ะ